KRATURN Channel
Oh, you're so funny.
ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปลงให้พี่น้องได้รับชมกันต่อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ของพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า คำเตือน วิดีโอนี้บ่เหมาะสำหรับกับเด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ถ้าอยากเบิ่งไปดึงพ่อแม่มึงมาเบิ่งนำไปเลยไป เฮ้อเฮ้อเฮ้อเฮ้ยพะนะสันดอกว่า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนกันแล้วกัน ตอนนี้อยู่กับน้องบอยนะครับ กับช่อง KRATURN Channel นะครับผมมาเด้อพี่น้องมาเอาแนวเด้อไปไว้มาเอาในเด้อไปบาหวาน มาเอาแนวหน้าบานนะเฮากระดงไปไว้ทะใส่เข่าค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณนาคุณอาจ้าตอนนี้น้องบอยนะคะก็เฮ็ดเวียกหลายอย่าง ตอนนี้อยู่ป่าตะไคร้พี่น้อง ตามภาษากระเทินกระเทินมันเป็นกระเทยเด้กระเทินกระเทินกระเทินอย่างหนึ่งกับผู้ชายสองก็ออกคือทรงผู้หญิงแต่ว่าคันถ้าเป็นกระเทยกับผมยาวเด้อพี่น้อง แต่อันนี้มันเป็นกระเทยอันนี้กระเทินค่ะมื้อนี้พี่น้อง น้องบอยจะมาเอาตะไคร่ออกนะคะ ช่วงนี้ตะไคร่เป็นราคาพี่น้องจ๋าตะไคร่เป็นราคาชีวิตวิถีแบบกระเทินบ้านนาผ้ามวลอยู่กับวิถีแบบชุมชนและชาวบ้านกับวิถีคนที่เขาสู่ชีวิตสู่งานในช่วงวิกฤตแบบนี้ค่ะบ่ว่าสิเป็นปัญหา covid -19 ที่โหมกระหน่ำเข้ามาในทุกครอบครัวบัดที่นี่นะคะน้องบอยกะมองหาเศรษฐกิจพื้นบ้านอย่างเช่นตะไคร่ค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือสวนตะไคร่ค่ะ ระยะก็คือประมาณ3ไร่นะคะ3ไร่3ไร่นะคะเฮาก็ออกไปส่วนหนึ่งตะโดนละค่ะ ออกไปส่วนหนึ่งตะโดนแล้วนะคะน้องบอยก็เลยได้มาเอาอีกนะคะช่วงเมื่อกี้นี่โรงงานน้องบอยเฮ็ดส่งโรงงานเด้อโรงงานที่กรุงเทพมหานครนะคะ ที่บางพลีนะคะบัดที่นี่น้องบอยนั้น ก็เลยพักไว้เนื่องจากทางโรงงานราคาบ่ดีขึ้น แต่ช่วงนี้ตะไคร้แถบบ้านเฮาราคาขึ้นค่ะพี่น้องจ้าน้องบอยก็เลยได้มาเอาตะไคร้ของสวนเจ้าของออกสะกอนโดยฉะนั้นแล้วค่ะ เอาไปฝากคุณแม่ค่ะ ตะไคร้ปลานี่ได้ยกให้คุณแม่และก็น้องชายให้ไปเฮ็ดเพิ่นเป็นต่อเป็นทุนต่อแล้วก็น้องบอยก็ซอยน้ำนะคะ โดยฉะนั้นแล้วนะคะน้องบอยตอนนี้กำลังพากันเกี่ยวใบค่ะ เอาใบเอาโคนออกวิธีการเฮ็ดกะมีหลากหลายวิธีแล้วแต่คนที่เขาถนัด อันดับแรกค่ะ เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เสียมของเฮานี่ต้องเป็นเสียมแบบนี้คล้ายๆกับเสียมซับปาล์มนะคะ เป็นเสียมซับปาล์มเพื่อในการขุดออกจะได้ขุดออกง่ายนะคะ วิธีแบบกระเทินชาวบ้านค่ะแข็งแรงทนทานกระเทินชาวบ้าน มาพี่น้องมาสิพามาเบิ่งวิธีการเกี่ยวนะคะ ในเรื่องเมื่อกี้ค่ะ มันแรงค่ะพี่น้องสวนนี้บ่ได้ใส่หยดน้ำบ่ได้ใส่น้ำนะคะมันก็เลยตายไปส่วนหนึ่งค่ะพี่น้องมันก็เลยยุ่งยากแต่ตะไคร้เฮาก็ยังหัวใหญ่หัวงามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ มาเบิ่งจ้าพี่น้องจ้าแล้ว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  เอาเด้อละนี่ละพ่อเอาเด้อละนี่ละแม่โตของเสียงดีก็มู <laughs> มาเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ พอตะไคร้ของเฮาโอ้ยทั้งเบาทั้งเมยทั้งเซาพี่น้องคะเงือดไหลจังสิเราเป็นกระเทินน่ะ มันเป็นกระเทยได อันนี้นะคะเฮากับสิเกี่ยวใบออกกันเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวใบเกี่ยวใบ ละใบเอ้ยใบก็เอา บอกคือเกี่ยวเข่าดอกเด้อแม่ และอันนี้ก็คือเกี่ยวใบตะไคร้ เอาออกไว้ไปใส่กินไว้ใส่กินจังไดใบตะไคร้เอาทิมตัวละ เขาไปห้องแต่ห้างไก่ <laughs> สั่นดอกว่า <laughs> เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะคะทั้งไตมันจะเป็นใบแห้งพี่น้องเนื่องจากมันแรงเมื่อกี้มันตายเฮากับใส่วิธีเอามือใส่ถุงมือเด้อพี่น้องเด้อเพื่อบ่ให้มันบาดมือนะคะดึงได้ค่ะ ดึงนะคะ โอ้ยแข็งแรงทนทานค่ะเกิดมาสัตว์มีสัตว์เดียวนะคะ เพื่อให้มันคุ้มชีวิตค่ะ เรียบร้อยนะคะเราก็จะไปเรื่อยๆนะคะมื้อนี้น้องบอยก็สิเอาออกแค่2แถว ระยะกับประมาณ แถวละ ประมาณ60กอ แถวละประมาณ60กอเด้อพี่น้องเด้อเอาออกแค่2แถวเพราะว่าเฮาก็สิทยอยเอาออกค่ะจักหน่อยเดือนเมษาแรงหลายพี่น้องน้องบอยสิเอาส่วนนี้ออกก่อนปลาตะไคร้ของน้องบอยยังเหลืออีก8ไร่ ตรงนี้นะจะเนื้อที่อยู่ประมาณ2ไร่กับอีก1งาน ประมาณนี้นะคะเพราะว่าทั้งไตมัน6พี่น้อง ทั้งไตมัน6นะคะ6กับเพื่อน อันปลาเอียงกว่าละเขาเอิ้นเอียงกว่าละ โอ้ยคือบ่ออกพี่น้องอันมันเป็นคนๆนั่นแหละ ปลา ทั้งไตตะไคร้กับสิงามเนี่ยจักหน่อย <laughs> บ่รู้ว่าสิบอกจังไดเนี่ยพี่น้องแล้วที่นี่ เดี๋ยวประมาณ2ไร่กว่าๆนะคะแล้วก็อีกลูกสวนที่ มีลูกสวนปลูกให้ มีเนื้อที่ที่จะต้องไปเอา2จุดก็คือกันนะคะประมาณ8ไร่เด้อพี่น้องเด้อนี่บัดที่นี่น้องบอยกะสิพาพี่พาน้องเฮ็ดเวียกต่อค่ะ มาเด้อพี่น้องจ้า สาว ไทยแลนด์ยังคอยท่า ว้าว เด้อนางเด้อตึงตึงกันว่า <laughs> เกี่ยวตะไคร้กระมวลนะพี่น้องผ่านมาลงแขกเกี่ยวเข่า อันนี้เกี่ยวพี่เดียวพูดเดียวพี่น้องกา กระเทินเอ้ยกระเทินเอ้ย จ้า เอาละค่ะมวนเถอะค่ะ เอาพี่น้อง มาเบิ่งเอาเด้อวิธีกระเทินกระเทินแล้วพอกระเทินเฮ้อสันว่า เสียงแหบเสียงแหงพี่น้องค่ะ อ่ะมื้อนี้น้องจินก็มาเกี่ยวใบตะไคร้ค่ะช่วงนี้น้องจินก็บ่ค่อยมีงานปานใด น้องจินเป็นแบบนี้แหละค่ะ สันว่า คือบ่พี่น้อง โอ้ยจังว่างานหยังก็งานหยังอ่ะ หมุนเอาพี่น้องค่ะ อ้าว เอาคือว่าเป็นกระเทินกระเทินละค่ะห้องกระเทินก็ได้ดอก หกหลายพี่น้อง โอ้ย โอ้ย เอา เกี่ยวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนบัดนี้สิซ้ำให้เบิ่ง เอา9 นาทีเด้อ มึงเด้อโอ้ยเหยียบยัง น้องบอยโอ้ย หลงโสดพี่น้อง น้องบอยสิย่างไปเอาเสียมวิธีกลเด้อพี่น้องเด้อ เราใช้วิธีนะคะเอาตีนเหยียบค่ะพึบนะคะ ตีนเหยียบพึบง่ายไปนะคะเสร็จแล้วนะคะเอาเสียมซัวค่ะตืบภาษาอีสานนะคะซัวนะคะ <laughs> ภาษาอีสานซัวค่ะพี่น้องสาบซัวซัวนะคะเพื่อเฮาสิบ่ให้มันมีดินติดกับไปหลายนะคะ เพราะว่าเฮายกไปทั้งกอหลายคนบอกว่าเอ้าน้องบอยเวลาสิเอาตะไคร้ออกหักโปกโปกห้ากอบ่ได้บ่ พี่น้องคะ หักค่าได้ค่ะแต่ว่ามันเกิดสุดสองขึ้นมาหัวมันสิบ่ใหญ่ค่ะพี่น้องโดยฉะนั้นแล้วเฮาออกทั้งกอแล้วก็ปลูกไม้สิได้ผลดีกว่าค่ะอายุตะไคร้เด้อพี่น้องเด้อ อายุตะไคร้ที่สามารถเอาออกได้นะคะอายุตะไคร้จะ6 เดือนถึง8 เดือนนะคะตะไคร้จะหัวสวยถ้ามีน้ำนะ น้ำเลี้ยงคันทาบ่มีน้ำเลี้ยงกับปลูกระยะปีหนึ่งพอดีค่ะ นะน้องบอยก็กดให้เบิ่งแล้วนะคะ ตอนนี้น้องบอยขอพักก่อน น้องบอยไปแล้วมาแล้วฝากไว้แน่ค่ะติดตามเลยด้วยค่ะพี่น้องคะทางช่อง KRATURN Channel อยู่กับน้องบอยนะคะ อยู่กับน้องบอยนะคะไปแล้วล่าแล้วค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ